วันนี้นะ ให้ไปดูเลขเบอร์มือถือตัวเอง และคนในบ้านคนในบ้านด้วยนะมือถือบางคนบอกว่ามันเกี่ยวข้องเฉพาะฉันไม่ใช่นะคะใครที่จะเชื่อเรื่องตัวเลขของเบอร์มือถือต้องฟังนะคะตัวเลขของมือถือไม่ใช่คุณคนเดียวเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อของเลขมือถือมันจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวคนที่อยู่ร่วมกันเพราะตัวเลขมันจะมาพัวพันกันนะคะเลขดูนะคะเราจะไม่ดูสองตัวแรกอย่างสมมุตินะคะเลขของคุณศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 สามอะไรก็ว่าไปเราจะไม่ดูคำว่าศูนย์กับแปดนะคะสองตัวหน้าตัดทิ้งโอเคนะเลขแรกที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์เลยในแปดตัวหลังเนี่ยนะคะเลขศูนย์ค่ะ เช่นศูนย์ แปด ศูนย์โอ้โหเลขศูนย์เนาะเป็นตัวแรกเลยไม่ควรมีนะคะหรือตรงไหนก็ตามที่มีศูนย์สอดแทรกอยู่ไม่ควรมี เลขศูนย์นะคะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเลขไวรัสหรือเลขเชื้อโรคนะคะอันนี้พูดถึงในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ เรื้อรังถ้าคุณมีนะคะ คือสมมติว่าคุณเป็นหนี้คุณจะเป็นหนี้เรื้อรัง ถ้าหากว่าคุณทะเลาะเบาะแว้งกับใครคุณก็จะทะเลาะเบาะแว้งแบบเรื้อรังป่วยเรื้อรังอะไรเรื้อรังพวกนี้คือพวกเลขศูนย์เรามาดูอีกเลขหนึ่งนะคะ เลขที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ก็คือหนึ่งแปดนะคะทำไมไม่ควรมีหนึ่งแปดฟังนะคะหนึ่งแปดเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นเลขที่อืม มันจะทำให้คุณนะคะ เหมือนกับแบบทำคุณคนไม่ขึ้นถูกหักหลังอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งแปดนะคะใครที่มีหมายเลขหนึ่งแปดในเบอร์โทรศัพท์แต่ต้องเกินหนึ่งปีนะคะคุณโทรศัพท์คุณต้องใช้หมายเลขนี้เกินหนึ่งปีนะถึงจะดูได้นะคะถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะถึงจะแบบค่อนข้างแม่นนะคะใครที่มีเลขหนึ่งแปดนะคะคุณจะแบบ เหมือนทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะแล้วก็ถูกหักหลังอะไรแบบนี้ค่ะคุณมีเพื่อนอ่าเพื่อนของคุณก็ไปชอบแฟนคุณอะไรประมาณแนวๆนี้นะคะใครที่มีเลขสองเจ็ดอันนี้ โอ้โหไม่อยากให้มี สองเจ็ดเป็นเลขอันตรายมากสำหรับคนที่ทำมาค้าขาย สองเจ็ดค่ะสองเจ็ดนะคะสองเจ็ดเป็นเลขอันตรายมากนะสองเจ็ดนะคะเป็นเลขอันตรายมากสำหรับคนที่ทำการค้าสำหรับคนที่อยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคนที่แบบว่า นะอยากรวยอะค่ะหรืออยากมีอันจะกินหรืออยากมีฐานะที่ดีอยากมีอาชีพที่ดีอย่าใช้สองเจ็ดเพราะสองเจ็ดเป็นเลขของอะไรรู้ไหมคะสองเจ็ดเป็นเลขของหนี้สินโอแม่เจ้าสองเจ็ดเป็นเลขของหนี้สินนะคะ ต่อไปนะคะเลขที่ไม่ควรมีสามเจ็ดค่ะ นะคะ สามเจ็ดค่ะ อ่าฟังนะคะสามเจ็ดคือเป็นเลขของอุปสรรคและอุบัติเหตุสามเจ็ดไม่ควรมีสำหรับคนที่ใช้รถหรือว่าสำหรับคนที่ออกไปทำงานข้างนอกอะไรแบบนี้ค่ะแม้กระทั่งอยู่ในบ้านสามเจ็ดนะคะบางทีเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากมีดบาด เดินเตะโต๊ะบ่อยมากอะไรวะเดี๋ยวก็เตะโต๊ะเตะโต๊ะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ คือมันเป็นเบอร์อุปสรรคอะค่ะถ้าเกิดว่าเลขเกี่ยวกับสามเจ็ดนะคะเป็นเบอร์อุปสรรคเป็นเลขอุปสรรคแต่ไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกเลขที่ครูพูดมาไม่ต้องซีเรียสเพราะทุกเลขมีทางออกนะคะต่อไปเลขสุดท้ายค่ะนะคะให้อีกหนึ่งเลข ไม่ควรมีเลย ไม่ควรจริงๆโอ้โหที่ครูพูดนี่ไม่ควรมีเลยนะคะ คือเลขหกเจ็ด